ไม่กล้าเล็ก
สวัสดีครับ พาลองทำนะครับ อากาศร้อนเหลือเกินหลังจากกินข้าวเที่ยงเสร็จนะครับ อยากดื่มมาเครื่องดื่มเย็นๆสักหน่อยนะครับ วันนี้เรามาทำเครื่องดื่มเย็นๆกิน
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมพ่อเหมือนเดิม
ดีกว่านะครับซ่าๆเลยนะครับ มาดูซิว่าเราจะทำอะไร นี่เลยครับ เราจะทำน้ำแดงโซดานะครับ อุปกรณ์หลักไม่มีอะไรมากนะครับ มีน้ำแดงเฮสครูบอยแล้วก็โซดา แล้วก็น้ำแข็งนะครับ โอเค มาเริ่มทำกันเลย มาเริ่มทำกันเลยนะครับ มา น้ำแดงนะครับเฮสครูบอยใส่ลงไป ชอบ หวานมากหวานน้อย แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ชอบ แล้วตามด้วยโซดา แล้วก็คน คนให้ละลายเลยนะครับ เย็นชื่นใจซ่าๆโอเค แล้วก็มาเติม
ไอ้ถึงว่า
แก้วที่หนึ่ง แก้วที่สองปึ๊บ เติมโซดาอีกนิดนึงเพื่อความซ่า เติมโซดาอีกนิดนึงเพื่อความซ่า
แน่แน่แน่ไม่งอ เราเล่นไม่ได้นะ
โอเค เรียบร้อย รอ
หมดแล้วนั่นเป็นหมดที่ชีวิตนะ
เติมน้ำแข็งอีกนิดนึงนะครับ เอาละ หลอดมาเสร็จแล้ว ได้2แก้วนะครับ ชิมหน่อยนะ กดไลค์เลยชื่นใจ ร้อนๆชื่นใจนะครับ โอเคครับผมหากชื่นชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับพบกันคลิปถัดไปครับ